Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สล็อตกว่า 3,000 เกม คาสิโน ยิงปลา กีฬาอีสปอร์ต มีครบที่ Dafa เบ็ดสมัครสมาชิกใหม่ รับชิปฟรี 500 บาท เอาไว้เล่นคาสิโนสด สนใจแอดไลน์ @kissme88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ปาเตติดทับปืนลุ้นประเดิมตัวจริงครั้งแรก โทมัส ปาเต กองกลางป้ายแดงของอาร์เซนอล เดินทางไปกับทีมสำหรับทำศึกยูโรปาลีก ที่จะพบกับราปิดเวียนนา และคาดว่าน่าจะได้ประเดิมตัวจริงครั้งแรกให้กับสโมสร เดอะกันเนอร์มีคิวที่จะยกพลไปเยือนออสเตรีย ในคืนวันพฤหัสบดี โดยพวกเขาขึ้นเครื่องที่สนามบินลูตัน ปาเตวัย 27 ปี เตรียมที่จะประเดิมสนามให้กับทีม แบบเต็มสูบครั้งแรก หลังจากที่ถูกพบเห็น ขณะที่กำลังขึ้นเครื่อง ร่วมกับบรรดาขุนพลของมิเกล อาร์เตต้า มิดฟิลด์ทีมชาติกาน่าถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในเกมแพ้แมนซิตี้ 0-1 ซึ่งแฟนๆ เพิ่งจะได้เห็นถึงความสามารถของเขาเพียงช่วงเวลาสั้นๆ กระนั้นมีแนวโน้มที่อาร์เตต้าจะใช้งานเขาในฐานะ 11 ตัวจริง ในเกมที่กรุงเวียนนาสำหรับนัดเปิดสนามยูโรปาลีกในซีซั่นนี้ นอกจากนี้มีนักเตะอย่างเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ชกุดานมุสตาฟีและเซอัตโคลาซินัส ก็ถูกเห็นว่าขึ้นเครื่องไปด้วยเช่นกันสำหรับเที่ยวบินที่จะเดินทางไปยังกรุงเวียนนา ลุ้นเซบยอสและวิลเลียนทันเกมจิ้งจอก อัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะอาร์เซนอลล่าสุด อัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะอาร์เซนอลก่อนเกมยูโรปาลีกกับราปิดเวียนนา ดานี่เซบยอสมีปัญหาบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าซ้าย หมดสิทธิ์ลงเล่นเกมวันพฤหัสบดีอย่างแน่นอน และต้องเช็คความฟิตอีกครั้งในเกมวันอาทิตย์กับเลสเตอร์ซิตี้ วิลเลียนเจ็บบริเวณต้นขาด้านขวา หมดสิทธิ์ลงเล่นเกมวันพฤหัสบดีอย่างแน่นอน และต้องเช็คความฟิตอีกครั้งในเกมวันอาทิตย์กับเลสเตอร์ซิตี้ รอบโฮลดิ้งเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังในช่วงวอร์มก่อนเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และดูเหมือนว่าเขาต้องพักยาวราว 3 สัปดาห์ ชกุดานมุสตาฟีที่เจ็บยาวตั้งแต่รอบรองชนะเลิศ FA คัพซีซั่นก่อน 18 กรกฎาคม ตอนนี้กลับมาซ้อมได้แบบเต็มที่แล้ว และพร้อมที่จะกลับมามีชื่อในทีมอีกครั้ง คาลัมแชมเบอร์ที่เจ็บหนักที่เอ็นหัวเข่าข้างซ้าย จนต้องพักยาวตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว ตอนนี้เขากลับมาซ้อมได้แบบเต็มที่แล้ว และเตรียมที่จะลงเล่นในเกมเรียกความฟิต ปาโบมารีเจ็บข้อเท้าซ้ายตั้งแต่เดือนมิถุนายน จะกลับมาซ้อมได้แบบเต็มที่ในอีก 10 วันข้างหน้า กาเบรียลมาติเนลลี่บาดเจ็บหัวเข่าตั้งแต่เดือนมิถุนายน ตอนนี้เขาสามารถกลับมาซ้อมเบาๆได้แล้ว และตั้งเป้าที่จะกลับมาซ้อมได้แบบเต็มที่ในช่วงปลายปีนี้ ปาเตนำทัพ อาร์เซนอลขอชัย บุกปะทะราปิด เปิดหัวยูโรปาลีก ปืนใหญ่อาร์เซนอลเกมลีกแพ้มา งานนี้มีภารกิจ บอลยุโรปถ้วยเล็ก โทมัส ปาเต ลงยืนคุมแดนกลาง นำทีมลุยเจ้าบ้าน ราปิดเวียนนา ทีมแกร่งจากออสเตรียที่ฟอร์มพึ่งดุดัน ในการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีก รอบแบ่งกลุ่มกลุ่มบีนัดแรก วันที่ 22 ตุลาคม 2563 เวลา 23:55 น.สนามอาลิอันสตาดิโอน ราปิดเวียนนา ไล่อัดเวียนเนอร์นอยสตัด 5-1 ในศึกออสเตรียคัพล่าสุด และชนะ 3 นัดติดต่อกัน กุนซือดีมาคูเบลเออร์ ไร้ปัญหารบกวนเพิ่มเติม แม้มีรายงานว่านักเตะรายหนึ่งที่ไม่มีการเปิดเผยชื่อติดเชื้อก็ตาม แต่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่น ส่วนตัวหลักรายอื่นๆ ต่างพร้อมช่วยทีมเหมือนเดิม นำโดยฟิลิป สตอยโควิช มักซิมิเลียน โฮปมัน เชอร์ดาน กาโฮวัส เดยัน ลูบิซิส ฟิลิป โซเบสเบเกอร์ และทาเซซิส โฟอุนตาส สโมสรอาร์เซนอลพ่ายแพ้แมนซิตี้ 0-1 ในพรีเมียร์ลีกล่าสุด และเป็นการพ่ายแพ้นัดแรกในรอบ 3 เกม กุนซือมิเกล อาร์เตต้าปราศจากโซคราติส ปาปาสทอปูลอส และเมซุต โอซิล ที่ไม่ได้ใส่ชื่อเอาไว้ ส่วนโทมัส ปาเต กองกลางตัวใหม่ น่าจะได้ออกสตาร์ท เช่นเดียวกับบรรดาดาวรุ่งอย่างริดเนลสัน เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย และโจวิลล็อก ก็น่าจะได้มีส่วนร่วมทั้งหมด รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม อาร์เซนอล 3-4-2-1 รูนาอเล็กซ์ รูนาสัน ดาวิดลุย กาเบรียล มาเกาเยส เซอัตโคลาซินัส เซดดิก โซอาเรส โมฮัมเหม็ด เอเนนี โทมัส ปาเต เอลลี่ เมเลนาย โจวิลล็อก ริดเนลสัน เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ผู้จัดการทีม มิเกล อาร์เตต้า ติดใจ ตอเรล่าหวังลาอาร์เซนอลซบตามีถาวร ลูคัส ตอเรล่า มิดฟิลด์ตัวยืมของทีมตามีแย้ม พร้อมย้ายร่วมกวนตาหมีแบบถาวรหลังจบซีซั่นนี้ พร้อมระบุว่าตอนนี้แฮปปี้สุดๆ กับชีวิตใหม่ในทีมตาหมี ลูคัส ตอเรล่า กองกลางตัวสัญญาเช่าของทีมตาหมี สโมสรดังแห่งเวทีลาลิกาสเปนเผยว่าตนไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายจากอาร์เซนอลมาร่วมทัพตาหมีด้วยสัญญาถาวรหลังจบซีซั่นนี้ ตอเรล่าย้ายจากไอ้ปืนใหญ่มาร่วมทีมตาหมีด้วยสัญญายืมตัว1ซีซั่นช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้เพิ่งอยู่ค้าแข้งในทีมตาหมีเพียงไม่กี่วัน แต่เจ้าตัวก็ดูจะมีความสุขไม่น้อยกับชีวิตใหม่ที่แดนกระทิงดุผมรู้ว่าผมมาอยู่ที่นี่ด้วยสัญญายืมตัว1 ปี แม้ว่าผมเพิ่งอยู่ที่นี่เพียงไม่กี่วัน แต่ผมก็ชอบมากๆ เพราะผมได้รับการดูแลเป็นอย่างดี นี่คือโอกาสครั้งใหม่สำหรับผม ซึ่งผมก็ต้องต่อสู้อย่างมาก เพราะทีมตาหมีถือเป็นหนึ่งในความฝันของผม และการที่ทำตามความฝันได้ตั้งแต่อายุ 24 ปี ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมาก ตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวผมแล้วที่จะทำผลงาน ซึ่งผมก็หวังว่าทุกอย่างจะไปได้สวย บางทีในอนาคต ผมอาจจะได้อยู่ที่นี่ต่อ ซีซั่นก่อนกับอาร์เซนอลไม่ดีเลยสำหรับผม ผมเจอปัญหาหลายอย่าง ทั้งกับส่วนตัวและครอบครัว แต่กับการผจญภัยครั้งนี้ที่ทีมตาหมี ทุกคนแฮปปี้ ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผม คือการมีความสุขกับการเล่นฟุตบอล ได้ช่วยเพื่อนร่วมทีมทำให้แฟนบอลมีความสุข ซึ่งฟุตบอลมันก็มีแค่นี้แหละ ดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยวัย 24 ปีเปิดใจ